ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราคุยถึงผู้สูงอายุผู้ยากจนแล้วก็ผู้พิการ
ครับ
ตอนนี้เป็นเรื่องราวของเรื่องของเด็กๆบ้าง
อืม
เรื่องของเด็กๆนี่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองเขามีกิจกรรมที่น่าสนใจน้องปอนเป็นไงครับ
ใช่ครับ สำนักงานพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการจัดการประชุมรวมพลังสวัสดิการชุมชนท้องถิ่นร่วมคุ้มครองเด็กครับ เมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เวลา เก้านาฬิกา นายสุรเชษฐ์นิ่มกุลครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายสวัสดิการสังคมในการกำหนดแนวทางในการจัดสวัสดิการสังคมเชิงประเด็นและเชิงพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนเต็มพื้นที่ กับหัวข้อนะครับคือรวมพลังสวัสดิการชุมชนท้องถิ่นร่วมคุ้มครองเด็ก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองครับ
ครับท่านผู้ชมครับนางสาวชุลีพรตั้งฤทธิ์ปานีนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองก็บอกว่าสืบเนื่องจากการประชุมสมัชชาสวัสดิการสังคมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นปีครบรอบ สิบ ปีที่สหประชาชาติกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีอาสาสมัครสากลและก็ได้กำหนดให้มีการประชุมในหัวข้อเรื่องหนึ่งทศวรรษปีอาสาสมัครสากลกับอนาคตอาสาสมัครไทยนะครับ
ครับ
ก็ผลที่ได้ก็ทำให้มีการจัดทำร่างข้อเสนอนโยบายการพัฒนางานของอาสาสมัครไทยโดยให้ความสำคัญกับเป้าหมายการพัฒนางานอาสาสมัครไปสู่การก่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนโดยการส่งเสริมการเป็นอาสาสมัครการพัฒนาความรู้ความสามารถของอาสาสมัครการสร้างเครือข่ายการสื่อสารและการรณรงค์สาธารณะและความร่วมมือกับต่างประเทศด้วยนะครับทั้งนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นำข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยนะครับเสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบข้อเสนอแนวทางการพัฒนางานอาสาสมัครไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีความเห็นในการจัดตั้งสถาบันการจัดการและการอบรมอาสาสมัครเพื่อสังคมศูนย์อาสาสมัครแห่งชาติและจังหวัดและการจัดตั้งกองทุนในการสนับสนุนการดำเนินงานของอาสาสมัครด้วยครับ
โดยให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ ได้ดำเนินการตามกฎหมายระเบียบและมติของคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง นโยบายของรัฐบาลชุดต่างๆ ให้ได้สิทธิแก่ประชาชนในการได้รับสวัสดิการในหลายรูปแบบ ประเด็นสำคัญนะครับก็คือว่าการได้รับรู้ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของประชาชน ความพร้อมของทางภาครัฐในการจัดบริการตามสิทธิของประชาชนพึงได้รับการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการที่มีของประชาชน ปัญหาอุปสรรคในการเข้าถึง ปัญหาอุปสรรคในการไม่เข้าถึงสิทธิอันนั้นนะครับแล้วก็แนวทางการทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการก่อให้เกิดสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างเช่นนะครับก็คือการเสียภาษีการมีจิตอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นกองทุนสวัสดิการชุมชน นะครับซึ่งจากสารของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องในโอกาสวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาตินะครับแล้วก็วันอาสาสมัครไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับได้ให้ความสำคัญถึงการสร้างสวัสดิการสังคมงานสังคมสงเคราะห์และอาสาสมัครที่จะช่วยส่งเสริมและก็สร้างสวัสดิการที่มั่นคงให้แก่คนไทยทุกคนโดยการเพิ่มสวัสดิการของทางภาครัฐเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนและมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดการคุ้มครองทางสังคมต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับและก็ในการประชุมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมก็ประกอบด้วยอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าที่เรียกย่อๆว่าอพมนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการศูนย์พัฒนาครอบครัวในตำบลหรือชื่อย่อว่าสพค นอกจากนี้ก็ยังมีสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทององค์การบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าอปท รวมถึงคณะกรรมการคุ้มครองเด็กระดับตำบล รวมแล้วก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับก็จัดการ
สองร้อยห้าสิบคน
อบรมสัมมนากันนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับ
จังหวัด ครับคือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คือว่าจะทำอย่างไรที่จะใช้สิทธิในการคุ้มคุ้มครองเด็กครับพี่แต่ว่าผมว่ารายละเอียดเนี่ยผมอยากจะให้ทางท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองครับนางสาวชุติพรตั้งฤทธิ์ปราณีท่านเล่าให้พวกเราฟังมากกว่า
ครับ ครับไปติดตามรับฟังจากท่านเลยดีกว่านะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะตรงกับวันออมแห่งชาติแล้วก็วันออกพรรษาค่ะทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการสังคมของจังหวัดอ่างทองได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนินการขับเคลื่อนปฏิบัติปฏิบัติการเชิงรุกให้กองทุนสวัสดิการชุมชนเต็มพื้นที่นะคะเพื่อคุ้มครองเด็กทุกเราทุกคนนะคะซึ่ง เราต้องการแก้ไขปัญหาเด็กนะคะที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมหรือ ทำ ประพฤติไม่เหมาะสม ให้เขาได้มีอนาคตที่ดีงามเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่สังคมอาเซียนนะคะแล้วก็เราจะร่วมกันสร้างกระบวนการสวัสดิการ ชุมชนทั่วหน้าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เป็นจริงค่ะก็โดยอาศัยคณะอนุกรรมการคุ้มครองเด็กระดับตำบลนะคะซึ่งทุกตำบลเลยค่ะจะมีคณะอนุกรรมการคุ้มครองเด็กมีท่านปลัดจังหวัดมีท่านปลัดอำเภอค่ะเป็นประธานในการขับเคลื่อนมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกเทศมนตรีของทุกพื้นที่เป็นรองประธานนะคะแล้วก็มี คณะกรรมการทุกภาคส่วนเลยค่ะที่จะร่วมกันหาแนวทางที่จะคุ้มครองเด็กของเราทุกคนนะคะให้เป็นเด็กเก่ง เด็กดีก่อนค่ะเด็กเก่ง เด็กดีเด็กเก่งและเด็กมีความสุขค่ะก็หวังว่านะคะการดำเนินงานของเราจะได้รับความร่วมมือร่วมมือ จากทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ รูปแบบการประชุมก็จะมีการเสวนานะคะ จากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของเด็กนะคะ ประกอบด้วยสำนักงานอัยการคดี ศาลเด็กและเยาวชนแล้วก็มี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ทาง พื้นที่เขตการศึกษาทั้งระดับประถมและมัธยมหลังจากนั้นก็จะมีการชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกองทุนสวัสดิการชุมชนคืออะไรนะคะทำไมถึงต้องมีกองทุนนี้แล้วก็จะทำให้กองทุนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็จะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนและเจริญเติบโตได้อย่างไรนะคะเราก็จะใช้เวลานี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยค่ะทำความเข้าใจกันนะคะแล้วเราก็จะลงไปทำความเข้าใจกับพื้นที่ในแต่ละตำบล
ผม